พี่ตุ้ยของแซบมาแหมแล้ว วันนี้รู้สึกคิดถึงเมืองเหนือแล้วก็คนที่อยู่เหนือนะคะ ก็เลยจะมาเยียะอาหารเหนือหื้อกิ๋น ผัดหน่อไม้ส้มของโปรดพี่ตุ้ยนั่นเองนะคะ นี่แล้วก็เตรียมเครื่องแล้วก็ผัดลงไป ไม่มีอะไรมากจ้า ใส่ใบมะกรูดดับกลิ่นนิดนึงเนาะ เพิ่มความหอมหวน แล้วก็ใส่หน่อไม้ส้มลงไปเลย เมนูนี้ปรุงไม่ยาก ใส่แค่น้ำปลาร้า น้ำปลาแล้วก็ชูรสนั่นเองจ้า จะไปใส่นักนะ มันจะเก็ม กลิ่นหอมหวนเย้ายวนขาดไม่ได้ ใบก้อมก้อหรือผักอีตู่ของเรานั่นเองจ้า ผัดผัดผัดคลุกคลุกลงไป ปิดไฟแล้วพร้อมเสิร์ฟได้เลย นี่เป๋นจาใด หอมหอมลำแต๊นาเจ้า หันแล้วใค่เอาข้าวเหนียวมาจ้ำจ้ำจ้ำ กุยกุยกุยนะเจ้า เอ้า แซ่บหลาย ห่านี่บ่าเฮ้ย